สำหรับคลิปนี้ BOO planet จะพาไปชมความงดงามของพระพุทธมหาจักรพรรดินะครับ พระประธานในพระอุโบสถของวัดนางนองวรวิหาร ซึ่งเป็นทรงเครื่องกษัตริย์นะครับ แต่ก่อนพระอุโบสถจะเปิดเฉพาะวันพระนะครับ เดี๋ยวนี้สามารถเปิดให้เข้าชมได้ทุกวันแล้วนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่วัดนางนองวรวิหารนะครับ หรือว่าวัดนางนองที่ถนนวุฒากาศเขตจอมทองนะครับ กรุงเทพมหานครฝั่งธนเนี่ยนะครับ ถือเป็นวัดที่มีความสำคัญแล้วก็มีความงดงามนะครับ ทั้งสถาปัตยกรรมภายนอกนะครับ และความงดงามของพระประธานภายในพระอุโบสถนะครับ ซึ่งเห็นแล้วจะต้องสตันนะครับว้าวกับความงดงามนะครับ วัดนางนองเนี่ยก็ปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ในสมัยรัชกาลที่สามนะครับ คือย่านเนี้ยนะครับเรียกว่าย่านบางนางนองนะครับ ก็เป็นย่านข้าหลวงเก่า ซึ่งมีความเกี่ยวพันกับ ราชนิกุลทางฝ่ายพระมารดาของ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม วัดในสไตล์ราชนิยมต่างจากประเพณีนิยมยังไงก็คือจะเห็นเนี่ยนะครับเสาเป็นเสาเหลี่ยมก็คือสร้างแบบจีนนะครับ อิทธิพลของศิลปะจีนแล้วก็มีช่างจีนด้วยนะครับหน้าบันไม่มีเครื่องไม้นะครับช่อฟ้าใบละกาหางหงส์จะคือด้านผนังหุ้มกลองคือด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยครับจะก่ออิฐขึ้นไปถึงข้างบนนะจะใช้ลายปูนปั้นลายกระเบื้องเคลือบแทนกระเบื้องของวัดนี้จะเป็นกระเบื้องกาบกล้วยนะครับหรือกาบูนะครับเสาพาไหลก็เป็นสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็มีขนาดใหญ่ทีเดียวไม่มีบัวหัวเสานะครับไม่ใช่ทรงกลมหรือว่าทรงแปดเหลี่ยม แบบประเพณีนิยมนะฮะในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ด้านนี้จะเป็นถนนวุฒากาศนะครับซึ่ง สมัยก่อนเนี่ยวัดจะหันไปทางด้านหลังนะครับก็คือมีคลองด่านนะครับนี้มีเสมาคู่แสดงว่าเป็นพระอารามหลวงนะครับอยู่ในซุ้มกระโจมฝรั่งหรือบางคนอาจจะบอกว่า เหมือนหลังคาเกี้ยวนะฮะแบบของจีนอันนี้คือชาวบ้านเรียกว่าพระบัวเข็มนะครับอยู่ทางด้านทางเข้าโบสถ์นะครับคือโบสถ์วัดนางนองนี่จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับถ้าเรามาดูพื้นที่จริงก็คือมันหันหน้าออกสู่คลองด่านซึ่งเป็นเส้นทางการเดินทางเพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกอะไรนะครับก็หลายวัดก็มีนะครับเรามาดูแผนผังของวัดนางนองนะครับก็มีพระอุโบสถนะครับและด้านหน้าพระอุโบสถก็มีเจดีย์และสองข้างปีกซ้ายขวาไม่ใช่ฟุตบอลนะครับก็จะมีวิหาร รูปแบบนี้วัดในสมัยรัชกาลที่สามก็จะมีวัดเทพธิดานะครับฝั่งกรุงเทพวัดเฉลิมพระเกียรตินนทบุรีแล้วก็วัดกัลยาณมิตรแต่วัดกัลยาก็คือมีวิหารเป็นประธานนะครับโบสถ์ก็จะไปอยู่ด้านข้างแทนก่อนจะไปชมพระประธานในโบสถ์นะครับเรามาดูด้านนอกกันก่อนนี้ศาลาริมน้ำนะครับจะเป็น อยู่ริมคลองด่านอันนี้ก็ทำใหม่เดี๋ยวจะเห็นวิหารคู่สองหลังนะครับ ซึ่งหลังคาก็เป็นกระเบื้องกาบกล้วยเหมือนกับพระอุโบสถเนี่ยนะครับ ทางด้านนั้นจะเป็นทิศเหนือนะครับก็จะ เก่าที่สุดนะครับ แต่ว่าจะมีการบูรณะก็จะดูใหม่นะ ส่วนนี้ก็คือพระประธานเจดีย์ที่อยู่หน้าโบสถ์นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นวิหารด้านใต้นะครับ ก็จะศิลปะ สมัยรัชกาลที่สามนะครับ ศาลาริมคลองด่านก็จะเป็นแบบไทยนะครับ ก็ข้ามไปฝั่งนู้นเยื้องๆก็จะเป็นวัดหนังนะครับ ก็อันนี้จะให้ดู ซุ้มประตูนะครับ เป็นวงกลมนะครับ แบบจีนก็จะเห็นที่วัดลาดโอรสนะครับ แล้วข้างในก็จะมี ปรางแบบแปลกๆนะฮะ ซึ่งเราไม่ค่อยเห็นในวัดอื่นเลยนะครับ รูปทรงแบบนี้นะครับ ก็จะมี ศิลปะแบบจีนนั่นเอง วัดนางนองเนี่ยนะครับ อาจารย์นอนณปากน้ำก็เคยมาแล้วก็สังเกตเห็น รอยผนังสูงจะหลดเพดานนะฮะ มันกระเทาะออกมาแล้วก็เห็นผนังด้านในที่มันมี คล้ายๆเป็นซุ้มช่องตันนะครับ เหมือนเป็นอาร์คโค้ง ซึ่งเป็นศิลปะการสร้างของตะวันตกนะครับ ที่เข้ามาสมัยพระนารายณ์ก็เลยสันนิษฐานว่า วัดนางนองเนี่ยน่าจะสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาประมาณสมัยพระเจ้าเสือ วิหารทั้งสองด้านก็มีกำแพงแก้วนะครับ ก็มีซุ้มประตูแบบนาฬิกาฝรั่งก็คล้ายๆวัดโพวัดเทพธิดา วัดบางขุนเทียนใน เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระที่โบสถ์นะครับ ก็อย่างที่ไฮไลท์ไว้คือโบสถ์วัดนางนองเนี่ยนะครับ สมัยก่อนเนี่ยไม่ได้เปิดให้เข้าชมทุกวันนะครับ ต้องเป็นวันพระ เพิ่งจะมาเปิดทุกวันเนี่ยเมื่อ ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้เองนะครับ พระพุทธมหาจักรพรรดินะครับ พระ ปางมารวิชัยทรงเครื่องเยี่ยงกษัตริยาธิราชนะครับ ก็คือ King of the King จะเห็นว่ามีมิติมากเพราะว่าเครื่องทรงกษัตริย์ต่างๆเนี่ยนะครับ สามารถถอดออกได้นะครับ โดยเฉพาะมงกุฎเนี่ยนะครับ เป็น มงกุฎ อันที่สองนะครับ อันแรกเนี่ยเอาไปใส่ไว้ที่นพศูนย์ของ พระปรางวัดอรุณนะครับ Mural Painting หรือจิตรกรรมฝาผนังของที่วัดนางนองเนี่ยน่าสนใจมากนะครับ ก็จะมีความสัมพันธ์กับองค์พระประธานซึ่งเป็นทรงกษัตริย์นะครับ คือเป็นภาพพระพุทธเจ้าทรงทรมานพระยามหาชมพูหรือท้าวชมพูบดีนะครับ ส่วนทางด้านล่างนี่ก็จะมี ลายกำมะลอนะครับ เป็นน่าจะเป็นฝีมือช่างจีนนะ คือทางด้านผนังกุไม้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องสามก๊กนะครับ แต่ก็จะไม่เรียงนะครับ ก็คัดมาเป็นตอนๆ ทางด้านสกัดหรือว่าด้านผนังหุ้มกองนะครับ ก็จะเป็นภาพฮกลกเซลนะครับ แล้วก็พวก บานประตูบานหน้าต่างบานแผลนะครับ ก็จะเป็นลายรดน้ำแบบไทยนะครับ แล้วเหนือประตูหน้าต่างก็ยังมีเป็นกรอบภาพสีน้ำมันบนแผ่นกระจกนะครับ คือเขียนที่ด้านหลังของแผ่นกระจกนะครับ ก็น่าจะเป็นฝีมือช่างจีนอีกเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจมากทีเดียว คือเนี่ยนะครับ เพิ่งจะมีการซ่อมแซมแล้วนำมาติด ใหม่ด้วยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ลวดลายและจิตรกรรมต่างๆเนี่ยผมอาจจะถ่ายมาได้ไม่ชัดเลยนะครับ ก็อยากให้ไปชมด้วยตาตัวเองนะครับ ถือว่ามี คุณค่ามากทางศิลปะประวัติศาสตร์นะครับ วัดนางนองถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญทีเดียวนะครับ อันไหนที่ผมพอรู้หรือว่าที่มีเวลาค้นคว้ามาก็เอามาแชร์กันนะครับ อยากจะให้ เพื่อนๆหรือว่าท่านผู้ชมได้รับ ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ อย่างที่บอกนะครับ บางเรื่องมันมีเหตุมีผลของมันนะครับ ถ้าเรารู้ข้อมูลเราจะได้ไม่ต้อง รู้สึกแปลกหรือว่าขนลุกนะครับ หรือว่า เอ็นเอียงไปในทาง ไสยศาสตร์อะไรมากมายนักนะครับ ก็คงประมาณนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ วัดนางนองวรวิหารนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ